เห็นในโซเชียลตลอดเลย แต่ว่ายังไม่เคยเห็นของจริงแล้วมาเห็นของจริง รู้สึกว่ามันมันสวยกว่านะ
ค่ะ
ชอบ ยังไม่เคยขับเลย
เอาจะเป็นยังไงล่ะเมื่อลูกค้ามาออกรถกระบะแต่ยังไม่เคยขับเลย เซลตี้ก็ลุ้นตามจนสุดสายตาเลยค่ะ วันนี้จะพามาชมขั้นตอนการส่งมอบรถให้ลูกค้ากันค่ะ คันนี้คือ FordRanger XLS เป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูง เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ เกียร์ออโต้ หก สปีด ค่าตัวเจ้าคันนี้แค่ แปดเก้าเก้า เค เองนะ ลูกค้าแอบเปลี่ยนใจกระทันหันอยากได้กระจังหน้า Raptor ตัวหนังสือ FORD แบบนี้เซลตี้ก็จัดให้เลยค่ะ เปลี่ยนให้ภายใน หนึ่ง วันเลย แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด พร้อมยางค่ะ โห เปลี่ยนแค่นี้นี่ลุคเปลี่ยนเลยนะ ขั้นตอนแรกเราก็เริ่มเซ็นเอกสารกันก่อนเลย พร้อมรับป้ายแดงไปด้วย ลำดับต่อไปเราก็จะมาแนะนำการใช้งานทุกอย่างของตัวรถนะคะ เพราะว่ารถ Ford เนี่ยเทคโนโลยีเขาล้ำแล้วก็เยอะมากจริงๆ ลองไปฟังพร้อมกันดูนะ
ระยะนี้ก่อนระยะแรก สามสิบเปอร์เซ็นต์เราตัดสินใจได้ว่า
มันจะเริ่ม
จะเปลี่ยนเลยไหมใช่ หรือว่าจะยังไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่ถ้าลงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะก็เรียกผ่านแอปตัวนี้มันจะมีเมนูอยู่
ครับ
นี่มันก็จะมีหาตำแหน่งโชว์รูมอะไรเงี้ยแดงแอร์ หรือเราจะกดที่จอนี้ก็ได้
ครับ
ก็อุณหภูมิ
ครับ
นี่แค่ส่วนหนึ่งเองนะคะ รถ Ford ของเราเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงจะกดปุ่มเมนูอะไรก็ง่ายสะดวกสบาย แล้วยังสามารถปรับระดับพวงมาลัยได้ด้วยนะ แล้วที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่บนหน้าปัดนี้คือโหมดการขับขี่ค่ะ ที่ผู้ขับสามารถเลือกเปลี่ยนโหมดได้ เพื่อให้เหมาะกับสภาพพื้นผิวถนนที่เราเจออยู่ อย่างเช่นถ้าเราเลือกโหมดประหยัดเนี่ยตัวรถเขาก็จะทำการหรี่แอร์ลง แล้วการตอบสนองคันเร่งก็จะเปลี่ยนไปเพื่อช่วยให้เราประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นค่ะ ส่วนหน้าจอระบบสัมผัสของเราก็ให้มาถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้วเลยค่ะ อยากให้ลูกค้าลองเล่นดูให้ครบนะคะ เหมือนเวลาเราซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะทุกอย่างในนี้มีประโยชน์ต่อลูกค้ามากๆค่ะ เป็นไงบ้างคะวนกลับมาดูหน้าตาภายนอกของรถอีกทีหล่อเท่ดุดันจริงๆ สังเกตไหมคะว่าคันนี้ไม่ได้ใส่ชุดแต่งอะไรมากเลยค่ะ แค่เปลี่ยนกระจังแล้วก็เปลี่ยนแม็กแค่นั้นเอง คือตี้ว่าทรงเดิมของ Ford เขาหล่ออยู่แล้วนึกออกไหมคือเราจะเปลี่ยนกระจังแค่อย่างเดียวหรือแค่เปลี่ยนแม็กอย่างเดียวอะลุคมันก็ดูเปลี่ยนไปแล้ว ส่วนด้านหลังเนี่ยเซลตี้ก็ติดตั้งกระบะ liner ให้ฟรีเรียบร้อยแล้วนะคะเผื่อเวลาบรรทุกของขนของเนี่ยจะได้ไม่เป็นรอยขีดข่วนค่ะ สุดท้ายคุณลูกค้าของตี้ก็ซิ่งออกจากโชว์รูมและถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ และนี่คือรีวิวสดๆหลังจากที่ออกจากโชว์รูมไปเอาจริงคือตี้ดีใจมากนะเหมือนเป็นรถของตัวเองเลย คือดีใจที่เราตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทำให้ลูกค้าได้เจอสิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่แล้วเขาก็สบายใจถูกใจ ดีใจอ่ะมันปลื้มใจจริงๆนะทุกคนคือแบบพอเห็นลูกค้าเขามีความสุขกับรถคันใหม่ของเขาตี้ก็คือ happy มากๆ เดี๋ยวคลิปถัดไปตี้จะมาลงบทสัมภาษณ์ของลูกค้าให้ฟังกันบ้างค่ะ ว่าลูกค้าเขารู้สึกยังไง กว่าจะได้รถคันนี้มามีอุปสรรคติดขัดอะไรบ้าง ฝากกดติดตามไว้รอดูคลิปหน้ากันด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากออกรถยังทักมาหาตี้ได้เสมอไม่ต้องเกรงใจค่ะ